โอ้โหเพื่อนจ่อวัดอยู่ด้วยนะ เพื่อนรอจ่อวัดอยู่ด้วยนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้ก็ไม่เป็นไรเห็นเปล่า โอ้โหเป็นไม่ใครดีเลยสัตว์เลย
แต่คนนี้
เอาพี่เอามา
ตายแล้วหนึ่งเว้ย
รู้ว่าไหม
ตายเยอะเดี๋ยวเด้งอีก ไม่ไม่ไม่
ไปไหนอ่ะ
โอ้โหทำไมอ่ะลุงจะเตะปากมันไม่ไหว
เอเคเตะปากเป็นจี๊ดเลย
อะไรสไลด์เลยตายก่อนที่ไหนเต็มยังไม่ถึง
ไปตีเสา เมื่อกลางวันแม่งย้ำเกิดกูไอ้สัตว์
ลายตายหมดเลย
เออย้ำไอ้เหี้ยเราเขาทำคลิปย้ำเกิดที่ดูดิไอ้เหี้ยโอ้โห โคตรภูมิใจที่ไหนเลย
วิ่งหนีอย่างเดียวเลยเฮ้ยหลัง
พอแล้ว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 ไอ้เหี้ย
ลุงล้วงหลังเองลุงล้วงหลังเอง
เก่งไหมสัตว์นะผมเก็บเอง มานี่มานี่มานี่ไอ้เหี้ยเขาไม่ติด
ไม่ได้ยิงหรอกบอกให้
พอพอปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน
มันคือลูกกระโดดนี่คือคอป่ะ
น้ำหน้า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 
เออไอ้เหี้ยไฟฟ้า
เก่ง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  ขอตายดิ มันลงไปลงมันลงมันเจ็บ
วิ่งหนีขึ้นเกิดอีกแล้วมั้ง
เอ้ยมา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 อย่าไปเก็บเล่น
ดันเข้ามาเนี่ย
ไอ้โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์ไหนโป๊กเกอร์จะล้วง มิโกะมิโกะมิโกะ
เอามาเอามา
ไอ้เหี้ยต้องเอาปืนปิ้นยิงอย่างเดียว
โอ้ยเหี้ยอะไร
ไอ้พี่ข้างหลังไอ้พี่ข้างหลัง
โอ้ย
ถอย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 ไอ้พี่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 โอ้ยคอยเหี้ย อย่าอย่าผมตายอย่าผมตายอย่าผมตายผมขอจริงๆมันจะเอาผม อย่าผมตายอย่าผมตายอย่าผมตาย ไปเลยไปเลย
ตาย
ไอ้สัตว์สกอร์ไม่ค่อยได้ชิวเลยวะ
ไปยิงเลย สกอร์มันไม่ขึ้นเลยสกอร์อย่างเดียวเลยแม่ย้อยไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้นจริงๆอะ
ผมไม่ตัดไงครับมันมันไม่ค่อยตัด มันตัดกันรถมานาน เอามันมา
เอาติดดิไอ้ไอ้เด็กเอาดิสัตว์ ตัวมานะอย่าไปตีอย่าไปตีอย่าไปตี
โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์ลงมาโป๊กเกอร์ลงมาเหี้ย
ขอติดโป๊กเกอร์ขอติดโป๊กเกอร์ขอติดโป๊กเกอร์เอาดิ
ขอพี่ขอพี่ขอว่ะพี่ขอขอยีฟรีนะ น้องขอยีฟรีน้อง
ขอได้ไหม
ใส่แต่อาวุธก็ตรง
คาตีแต่ว่าไม่ติดเรียบร้อยยี่มิกลางตีเดี๋ยวมาตีตีมันเต็มหมดยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บ เออเอาดิเอาดิเอาดิ
รอลุงนะรอลุงนะลุง
ไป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  ดาเมจเยอะขนาดนี้กูแต่เราเล่นอยู่
ขอขอสองตัวก็เอา เอ้ยผมก็ตกอย่างไรเหี้ยผมจอนี่
ผมยังกระตุกเลยเนี่ยตอนนี้
แหลกมากเลยเฮ้ยมันไหวปะวะ
ขอติดขอติดอ่ะไอ้นี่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 กวยเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยโป๊กเกอร์โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์
โอ้ยเยอะ
ผมขอผมไม่โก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 ที่ปากผม โอ้โหไม่มีใครกิน โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรข้างบนนะ ยืนข้างบนมันยืนยิงฟรีแต่ข้างบนเนี่ย
เดินไม่ได้เลย
ไปมาไหนอ่ะ ไปชุบแน่ ไปชุบแน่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  อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปไหนไม่โกรธไอ้สัส ไม่โดนคอย ขอติดขอติดแล้วโต้ขอติดแล้วโต้อันนี้ไอ้โต้กับน้าเนี่ยเอาไปไหนเนี่ยเอาดิปัดโอ้โหเหี้ยยิงใครมาเข้าเลยวะเหี้ยยิงไม่ถึงเดียวเลยวะ
ไอ้ตัวผมคิวเยอะกว่าไม่ไหวนะตาย
เอ๊ะ
ไม่ได้แดงไม่ได้แดง
เท่ตัวไหนวะเท่
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย
รถเท้าเพื่อนรถเท้า
โอ้ไม่ได้แดงไอ้เนี่ย
รถเท้ารถเท้าเพื่อนรถเท้าเพื่อนรถเท้าเพื่อน โอ้ยเหี้ยแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้ว
พอ มันลุงอยู่ลุงยกลุงยกไอ้เหี้ยเอาตาของกูเหี้ยกูจะแตกแตกไหว
โอ้ยอะไรเอ้า
ไม่ได้แดง
กูโดนใครลวกแต่ว่าไอ้เหี้ย
ลงลงมาหน่อยเนี่ยมันอยู่ล่างเนี่ย
ชุบไปไหนชุบไปไหนขอติดที่ปัดเจ็ดโกเจ็ดเก้า
ขวาขวาขวา
เพื่อนขอติดโดนเจ็ดเก้าไงสัตว์ มิโกะมิโกะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ไม่ตัว
เป็นเหี้ยกูยิงมิโกะเนี่ย
มิโก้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 
มาห้า
อ๋อที่ครับ
คุยอะไรเก่งๆให้สัตว์
ไอ้ยอดเฉย
มันหลบเหรอวะ
เอามาเยอะ
มึงอะไรอ่ะเหี้ยเอา ขอขอแล้วขอติดไอ้สัตว์เอาดิ
จอเกิดนะจอเกิดนะ จอไม่ลงเลยอ่ะไม่ลงมาลองลองลองเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกให้แย่ มันขึ้นมันขึ้นทางเดิมที่เดิม
ข้างบนไหนเนี่ย ไม่โดนคุยบอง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 ขอติดเอาดิ ใครหัว
ผมคอมาแล้วคอมาแล้วคอมาแล้ว
โอ้โหทำไมกระตุกจังวะ
เนี่ยมันยิงไปเยอะนะ
กลางกลางโอ้กระตุกที่หายเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มากลางพี่เพื่อนผมโดดไปเลย
ไปด่าชุบเลยไปด่าชุบเลย
เดี๋ยวหนูเนี่ย
ยิงอยู่ไม่ก่อนไม่ก่อนยิงอยู่
โอ้โหกูโดนสะท้อนไอ้เหี้ย ไปชุบแน่ไปชุบแน่ไปชุบแน่ ขอติดที่ปัดผมเนี่ยขอติดที่ปัดผมเนี่ย ไอ้เป็ดเนี่ยไอ้เป็ดโดนคอยหลัง
รวบแล้วเนี่ยไอ้เป็ดอะแตกไว้เออ
เอ๊ะเอ๊ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ห้าเหรอห้าเหรอห้าเหรอ
ใจเย็น ไอ้สกอร์กูปวดจัดไอ้เหี้ย
เตะสไลด์เตะเลย ไม่สนพระไม่สนพระเตะหมดเตะหมด
ได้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 
บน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 
โจบนโจจะว่าจะว่าจะว่าจะ
วิ่งไปหายโจ๊กเกอร์ไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยโมล่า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 มันวิ่งอยู่เนี่ยมันวิ่งผ่านได้ไงอะเหี้ย
มาดูมาดูติ้งติ้งติ้งเกิดติ้งเกิดมัน
หลังพยาบาลนะพยาบาลพยาบาล
ไม่งั้นเตี้ย
เหี้ยวิ่งไม่ทันเหรอวะไอ้สัตว์มันจะวิ่งไวไปไหนมันโดนไหนวะเนี่ย
ไม่รับไง
เท้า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 
ไอ้เหี้ยโดนปิดตาควาย
ขาแตกตายหมดเลยผมขอตีมู คอติดหน่อยเจ็ดเก้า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 สวยเหี้ยเจ็ดลูกสวย เพื่อนผม
เออเฮียโดนเฮียอะไร
ผม
เป็นไงตีอยู่ตีอยู่
ไอ้มีเข้าหลังไอ้มีเข้าหลังเฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนโอ้โหไอ้สัตว์คอไอ้สัตว์เลยกินกินเนี่ย
โดนทีคอ โดนทีคอ
ระวังระวัง
โดนทีคอไอ้มันโอ้โหแตกเลย เออโดนทีคอแตกเลย
โอ้โหไม่ติดด้วยไม่ติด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 
เอามันขึ้นได้ปะขึ้นมาขึ้นมาเออสวย
ผมคอเจ็ดเก้าคอเจ็ดเก้าติดที่ปากผมวิ่งขึ้นมาหน่อยวิ่งขึ้นมาหน่อย
อยู่อยู่อยู่
มึงคุยอะไรกันฮะไอ้สัตว์
ชุบมาชุบมาชุบมา ไอ้ไอ้ไอ้มันบอกอยู่
เฮ้ยเพื่อนไปไหนนะเพื่อนไปไหน
ไม่ไม่ตายตายแล้ววิ่งมามันตัด
คอติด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 พังหมดเลย ไอ้สัตว์นี่มันไปไหนไอ้สัตว์เอ้าเหี้ยเอ้ยเจ็บเป็ดคอ เฮ้ย
เออเดี๋ยวดาวมาชุบ
แตกบ้านี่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 เออไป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 ไอ้ด่าไอ้ด่าเออแตกคอคอติดคอติดนะไม่ติดตีเอาดิเออเหี้ยคุยอะไรอ่ะเหี้ย
รวบกูไอ้
ไอ้เหี้ยคนเยอะเกินนะแม่งลบสี่เลยตีคนตายเลยไอ้พี่เข้าพี่เข้าพี่เข้า
ไป
ไอ้สัตว์กูแปลงร่างทำได้กูเอาใครเอาไปเอาเหี้ยคอติดคอติดคอติดที่ปากผมอะ
โอ้โห หมดหมดหมด
ขนมปังไปไหนจ้า
ไปไหน
ขนมปังไปไหนจ้าไหนจ้าขอไอ้สัตว์เลยนะ
ไปไหน
ลงกลางสะพานกลางสะพาน
ออกมาเนี่ย
ขอติดเนี่ยโอ้โหนะครับ
หายไปดิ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 
เดี๋ยว
คอคอเนี่ยมาที่เนี่ยมาที่ตรงนี้เนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์ดิโป๊กเกอร์ดิโป๊กเกอร์ดิ
เหี้ยอะไรแตกเฉยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
ที่อะไรอ่ะ เนื้อตัวเฮ้ยวันนี้มีแต่เขาไม่เอาคีย์บอร์ดเลยเหรอ
ถอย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  ลองไอพี่เข้าหลัง
คีย์บอร์ดทำมาเป็นวันคู่แน่เลยเนี่ย คือเขาไม่เตะผีไงวันนี้เขาไม่เตะ
ไอ้น้องบุ๋ยถามถามหาไอ้บุ๋ยไปไหนไอ้บุ๋ยไอ้โง่ ไอ้บุ๋ยแล้วแล้วแกวันนี้ไม่ใช่ยกของไปเล่นมายาเหรอไอ้ไอ้ไอ้ตายที่ไหน
ผมไม่มีแดงอ่ะขอขอแดงสักรอบได้ไหมมีแดงให้
ไม่ตาย
กลางกลางกลาง
ไอ้พี่เข้า
ชอบรวบไว้สัตว์
คอติดเพื่อนคอติดคอติดเอาให้หมด
โชลี่โชลี่โชลี่
ตีจะเข้ากลาง อยู่กลาง ขอมาขอมา ขวานั่นน่ะ
คอติดโอ้โหคอติด
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่เหี้ยแตกโอ้โหเข้ามาล้วงโดนพวกสัตว์ลินตีฟรีเลย
ผม
เอามันขึ้นมา
ผมโอ้โหไอ้เหี้ยไปเลย
ตีอยู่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 ตีเข้า ตีกลาง
ไอ้เหี้ยได้ตัวเดียวสภาพไอ้สัตว์
รอเลย
ไม่จริง
โอ้โหไอ้ ไอ้เหี้ยคนเยอะแม่งจะคอกูหายเรียบเลย
อย่าว่าตีลงตีลง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ลงหมดลงหมด ลงหมดลงหมด
โอ้โหโดนโดนโดน
ไอ้
แตกแตกตายห่างโดตรงข้ามตรงข้าม
ไอ้เหี้ย
ตรงข้าม อายุ มิโกมิโกเนี่ย
นี่นี่นี่กลางกลางนี่นี่นี่ทำมันนี่เนี่ยที่เขาบอกเนี่ยไอ้ตัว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 
เออไอ้เหี้ย เกิดไอ้สัตว์
ใจสุดการวิ่งหาเพื่อน
ยืนเอ๋อไปดิเปลี่ยนยืนเอ๋อไปดิเปลี่ยนอะไรเป็นยืนเอ๋อไปดิเฮีย
ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮียแม่ง
ไม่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 โดอีฝั่งอีฝั่งโดไม่กลัวไม่กลัวโดขวามือขวาขวามือ
แม่งสะท้อนแตก แม่งสะท้อนแตกเฉยเลยเซ็ง สวย ไปปะ
เว้ยตีเลยแต่เฮีย ตะกอขัดใจที่ผายวันเนี้ยอ้าวเฮียไปลงบ้านใครอ่ะ
ตีแรงสะท้อนเอง
ฝั่งนี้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 
นี่ไม่ฟังโอ้โหตีไปยืนด้วยแล้วมันจะตี
เอามาเอามาสวยลงกันละ แตก มีปะไม่มีหายไหนละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันคอดาเมจ
เฮ้ย
มึงกบอะไรมึงกบอะไรมึงมาไอ้เหี้ย ไหนไหน
แม่งคอลุงคอลุงไปฆ่าว่ะโอ้โหเซ็งเลย
ผมขอไม่โกงผมขอไม่โกงผมขอไม่โกงผมที่ฝากผมมากระดาษกระดาษที่กระดาษที่ฝากผมกระดาษที่เพื่อน
นี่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  นี่ทำมันทำมันทำมันเออโอเคจะไป
ไหนสัตว์
โดนคอหน่อยดิที่หาย
ไม่โกไม่ตายน่ะตายมันมันมายืนนะ
ตาย เก่งเก่งเก่งไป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 ไม่ทันหรอก
ลงมาให้หน่อยลงมาให้หน่อย มันเจ็บมันเจ็บแต่ว่าต้องมีไอ้ที่จะงอแงบ้างไม่เล่นอย่างเงี้ย
ขอตีได้จริงๆเอาดิตีไม่ให้แตกนี่สัตว์
ยังไงก็แตกยังไงก็แตก
โอ้ยไม่แตก
ไม่ใช่เหรอ
อะไรอะไรตัวเดียว
ไป ไอ้มันมาแล้วนะบอกว่ามาทำไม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 ไอ้กู
มาทำที่อะไร ไอ้ดีมา
ลงลงไป
โดนแค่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 
กูขอสกอร์เนี่ยไอ้ที่
เอาดิ ที่ไหนไม่มี
จะวิ่งมาหรอไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นเจอเจอเจอหางหางรถไม่ติดสวยแล้วลงรวบให้อีกทีแตกแล้ว
ไหนเนี่ย
มันขึ้นสะพานขึ้นสะพานขึ้นสะพานมันไม่บอก
เหี้ย
พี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 ได้พีแล้วเขาได้พีแล้วเขาผมขอแล้วบงเอาดิเอาดิเอาดิบงบงบงขอดิไอ้เหี้ยสกิลผมออกเป็นที่อะไรวะที่ปากผมอ่ะ ตามปากผมได้สกอร์ให้นอน
แต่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 
เจ๋งๆเนี่ยยังกูคออย่างเดียวเลย
ผมดูผมดูนะผมดูนะขวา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 
เออมันมามันมากลางขวา
โอ้โหตายเลยเหี้ยเพื่อนไม่ได้ เอพีเข้าเอพีเข้าหลัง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  ไอ้เหี้ยไม่ได้ตัวเลยวะมันเป็นไปได้เลยวะ ขอตัวเดียวดิตัวเดียว โอ้ย โอ้ยนี่เป็นร้อยเหี้ย ไอ้สัตว์อืมเหี้ยเก็บเก็บตกให้แดง
มันตกมามันตกมา
ผมขอติดเอามา
ตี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 
เฮ้ยเหี้ย
อะไรเจ็ดเก้ามึงมาตีอะไร
คุยคุยอะไร ผมขอ
ไอ้เหี้ยโดนพีคอ
เพื่อนไม่ตีไม่โกไม่ตาย
โดนพีคอเว้ยเลย
ขอกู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 ขอไอ้สัตว์ไหนมาอีก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
บงบงติดบงติดอะไร กูขอกูขอไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกูไม่ได้จริงวะไอ้สัตว์จริงมันก็ไม่ได้ตายไม่ได้สกอร์เลยเนี่ยสามสี่กอก็เนี่ยเฮ้ยมันลงไว้ เอาไอ้สัตว์กู มาล่ามาล่า ไอ้เหี้ยขอได้ไอ้เหี้ยเจ็ดเก้าเอาดิเอาดิเอาดิ พอแล้วพอแล้วพอแล้วซูชิกลับมาแล้วซูชิกลับมาแล้วเอาดิแล้วพอแล้วมันยืนนี่มันเอาดิเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเออสวยไอ้เหี้ย มึงไปไหนล่ะอีนุ้ย เออ พี่ขอลวกกันน้องไอ้สัส คอติดคอติดเดินลงไปเอาดิไอ้เหี้ยเออ
โอ้โหเหี้ย
เอ๊ะเอาละเอาละ มึงดัมเต้เหรอไอ้สัตว์ดัมเต้เหรอ ยิงมันไม่โดนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรโดนอะไรวะ
ไม่โดน พอแล้วเจ็ดเก้าพอแล้วเจ็ดเก้าพอแล้วเจ็ดเก้าเอาดิเหี้ย
ทำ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 
อ่ะทะลุมาช่วยหน่อยครับอีกฝั่งนึงอ่ะเอามาช่วยหน่อยอีกฝั่งนึงอ่ะเอาฝั่งมา เอาช่วยหน่อยพี่สาวสวยเอามาล่าไอ้สัตว์เอามาล่า เอายิงแล้วน่ะตามไปแล้วน่ะตามไปแล้วตีเลยน่ะ
อาจจะที่นี่นะ
เออน่ะเอาเป็นกองเลยเอาเป็นกองเลยเอาเป็นกองเลยเพื่อนเอาเป็นกองเลยกูไม่มีไอ้เหี้ย
ใครใครจะผมไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้บอกกูยกไอ้สัส
เนี่ยตีตีไม่เข้าเลยว่ะตีไม่เข้าว่ะ
ผมพอแล้วจริงๆจริงๆเอาไอ้สัตว์ไม่ติดแล้วไอ้สัตว์เกินไปไอ้ที่เราติดคอ เฮ้ยเอาไปก่อนดิไปก่อนไปก่อนไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยใช่เหรอ
ปั๊บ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 
เหี้ยโป๊กเกอร์เจ็ดสามเลย
รถเท้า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 เอ้ยโอ้โหเหี้ยโอ้โหลูกโคตรไกลไอ้สัตว์พ่อมึงอะไอ้เหี้ยลูกกูอยากไกลไอ้สัตว์
ทำมัน ทำมันทำมัน
ไปดูไปดูไปดู
ไม่ได้แดงเลย
พอนี่หมดแล้ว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 
ไป
ไปไหนไปไหนฮะ
ไอ้เอ็มพีแล้วไอ้โป๊กเกอร์ดีกว่า
คอแดงหน่อย
ลงรูปแล้ว
คอแดง คอแดงหน่อยน้องสาว เฮ้ยพี่เข้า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 
ยังไม่ครบพี่เลย
พี่เข้าเจ็บไอ้สัตว์
ไอ้บุกบานมาแบบ
คอหมดคอหมดไอ้สัตว์เอาดิ
พอ
พาไปไหนพาไปไหนพาไปไหน
ไอ้เหี้ยคอกูมาสเตะกูชอบเลยเหี้ย กินเจ็บกินเจ็บกินเจ็บ
บอลบอลไอ้ภาษาที่ผมจะไม่ใส่เพลงนะจะเอาเสียงคนพูดเนี่ย
มาพยาบาลกินเจ็บมาพยาบาลมาพยาบาลมาพยาบาล
อุ้ยขอขอตัวเดียว ขอแล้วขอต่อขอต่อแล้วขอต่อแล้ว ตัวอะไรเป็ด
มันมันมัน
ตัวอะไรไอ้สัตว์ เหี้ยเป็นกองได้ตัวเดียว
เอาดิคอมดิ คอติด
น้องไปไหนอะ
โอ้โหโดดไปแล้วกูหายไปเลยอ่ะ
ไปลอยไปดิ นี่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 
หางยาวหางยาว
หางหางยาวหางยาวคอตีเอาดิเอาดิโทรี่เอาดิ
หางยาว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 
มันเสียงนิ่งเหรอมันเสียงนิ่งเหรอ
รถเท้านะเพื่อนนะรถเท้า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 นะ
มันแค่มันแค่ลงว่ะกลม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 
ไอ้ทีมาแล้วทีมาแล้วทีมาแล้ว ติดคอติดคอติดเพื่อนคอติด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  ไอพีลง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  ไอพีมาไอพีมาไอพีมาโอ้ยเหี้ย ไอสัตว์เอ้ยงงไอสกิล
ไปดูไปดู
ไปไหนสัตว์
อ๋อติดตามสัตว์ครับดู
ขอตีนี้
ตีไม่ตัวไม่ตัว
โอ้โหแค่เหี้ย
เป็นอยู่เป็นอยู่ไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรเป็น
มันใส่เหี้ยอะไรมันวิ่งไวจังวะไอ้สัตว์ สกอร์ถึงสี่สิบตัวไว้เหี้ย
ผมก็ไม่มีสกอร์เลยแค่
แต่มันมีสกอร์ก็ได้เยอะตลอด
โอ้ยไม่เกี่ยวไม่แค่ขออย่างเดียว
แม่ง
มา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 
คนมันเยอะเกินอะ damage เยอะคอคอแบบไม่ได้ตีเลยสัตว์
บอกว่าคอ คอคอ นี่คือของแจกต้องมีสิบบวก
ลุงที่เกิดลุงที่เกิดมาแล้วนะ มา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 
สกอร์ไม่มีเลยไง ได้ตัวสองตัว ตาย ขอ
โอ้
ลากไปเล็กเกินลูกลากไปเล็กเกินตัวดีตัว
สี่สิบเอ็ดอีช่างที่อะไรอ่ะ
ผมคอหมดคอหมดเหี้ยดิ ไอพีเข้าไอพีไอพีไอพี
ไอ้เหี้ย
พีเข้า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  ไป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 
คนไหนคนไหนคนไหน
ครับ
เอ็กซ์แต่ว่า
มาขวานะขวาเดิม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่พี่พี่
ไปไหนสัตว์
มียกไหมมียกไหมมียกไหม
ผมคอนะคอคอเลยคอเลย
ยกไหม ลงไหมลงไหม
ไอ้สัตว์สกอร์ไม่มีอีกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาแต่ตาม
ลูกมันเป็นกองเลยเพื่อน
ไปไปไป
ถ้าพูดจริงได้เงียบหมดไอ้เหี้ย
มัน
เอาวนเอาวนเอาวน
นี่นี่นี่ไปบ้านเนี่ย
ต่อต่อต่อเกิดต่อเกิดต่อเกิด
ไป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 
ตาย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 
ต่อเกิดต่อเกิด
ต่อว่าไม่รู้ว่าไม่เนี่ย
ตายกูห้า
ใจแล้ว
มันตกกลาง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 
มันวิ่งมาตาม
ขอตีนะลงโอ้โหเย้ยกูมาไม่ทันตลอดเลย
มันวิ่งมาตาม
แต่จะลองเยอะแบบนั้น
มันอยู่มันอยู่เสาเอ็มไม่มันอยู่เสาพีเสาพีพวก
ว้ายเดี๋ยวแต้มว้าย
มันไปเสาพีทำไมเสาพีเป็นของมัน
เสาพีของมันเสาพีอ่ะ
เออเสาพีเป็นของมัน
ไม่มีเสาพีแถวไหนตกกลางตกกลางมันรวมมันรวมบัฟ นี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้เหี้ย แต่ดิเหี้ยไอ้สัตว์โดนกระโดดดำกูไปไอ้สัตว์
เฮ้ยอยู่กลางเลย ลงลงคอเหมือนกัน
มันรอคอมันรอคอมันรอคอ
ไอ้ปองเป็ดไอ้ปองเป็ดไอ้เป็ดไอ้เหี้ยนั่นแหละ
ไปหน้าเลย
บอกตกกลางเลยบอกตกกลางเลยสัตว์ซ้าย
ตาตก
เกิดเกิดเกิด
เป็นทีก็ไปตีเสาเอาบัฟแล้วน่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ก๊อฟวงวงเล็บไม่ได้วงเล็บท้ายคลิปไม่ได้โทษโทษทีผมไม่ทำคลิปผมไม่ทำคลิปไม่ทำคลิปผมเกิดเขา
ต่อว่าต่อว่า
ผม
มาหมดเวลาแล้ว
ผมเกิดเขาทำคลิปไอ้เหี้ยหลอนจัด
ทีทีที
พอหมดอะ ดันไปดันไปอุ้ย อุ้ย
ได้สิบตัว
อุ้ย
โอ้ดูสกอร์นี่แต่ละคน
เสียเสียเนี่ยเหี้ยมันยังยิงเยอะอยู่นะยี่สิบหกอ่ะดูดิ
โอ้
ก็ได้หกสิบเอ็ดตายห้าครับ ก็เยอะสุดแล้วอ่ะ
หลายหลายที่ว่าตายไม่ไม่ตายตอนนี้
ใช่ ไม่เกี่ยวกับไหนไอ้เหี้ยชอบมายิงได้แค่ตัวเดียวตัวสองตัวตัวสองตัวเนี่ยเป็นกองเป็นกอง
สิบเจ็ดแต้มเลยวะ
นี่ขนาดติดไม่หมดทุกกองนะ
สี่สี่อ่ะคิดดูดิ
เออลงได้ยี่สิบเอง
มันไม่ค่อยขึ้นสกอร์ มันไม่ขึ้นสกอร์
ไอ้คนที่ไม่ค่อยมีของอะแต่เป็นน้อยก็ไปตีเสามัน